สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน สำหรับคลิปนี้สาวเจยสิพามา อ่าสัมผัสบรรยากาศเก่าๆเนาะค่ะเนาะพูดแนมเห็นหลังคานั่นบ่เถียงนายายบวยไป ไปเบิ่งเลยว่าสาวเจยสิพามาเฮ็ดหยัง เออข้าแต่อ้อเสาะลูกชายให้อยู่นั่นแหละเฮ็ดหยังอีก
มึงบาดมึงแผล
เบิ่งบาดเบิ่งแผลไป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 เถอะสิพาไปเฮ็ดหยังอ้ายขี้โพนสวด
ไปยามเบ็ดครับ
<laughs> ไปไปเบิ่ง อุ้ยเบิ่งต้นเขาเบิ่งนี่แหมท่วมเลยแต่กี้ใกล้ย่างนี่ ต้นเขาต้นเขาท่วมมาใกล้เดี๋ยวนี้นะ ใกล้
หัวเมื่อไหร่อะ
อุ้ย ใกล้ท่วมต้นเขาเลย นี่ฝนตกแห้ง น้ำไหลน้ำลวด อือ
ถึงเหี้ยอยู่หนาไหมนี่
ตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าๆมาเบิดเฮือนเลยตัวมือนี่
ไปครับไปไป
ทั้งยายมน ทั้งอดุกดิก ผู้ใดบ่ได้ใส่รองเท้าบูทนี่หมดเด้อ ผู้ใดที่เป็นแฟนคลับสาวเจย ประมาณสี่ปีสามสี่ปี ที่จำได้บรรยากาศบงนี้ เถียงนายายบวยแล้วก็ สาวเจยเคยเป็นบ่าอยู่หน้ายายบวยอยู่ผู้เดียว บางเทื่อก็มานั่งกินข้าวอยู่ผู้เดียวนำงานหน้า เคยเฮ็ดหน้ายายบวยอยู่ปีหนึ่ง เออบ่แม่นปีหนึ่งสองปีสองเทื่อ สองเทื่อเนาะค่ะแต่ว่า ตอนนั้นได้ถ่ายคลิปบ่ถ่ายอยู่ เคยเฮ็ดอยู่สองเทื่อยายบวยเราให้เฮ็ด ไป
เดี๋ยวถ่ายก่อนกล้องถ่ายก่อน
อะไรได้ป้าหยังน่ะ
นี่ ปลาอีซบ
ให้ นะ บ่แม่นป้าเข็งสิให้เบิ่ง
จักแม่นบ่ อุ้ยดิ
อุ้ย
อะดู
มาลงมาเร็ว
แหงแต่เป็นแผลขึ้นมาปลาเข็งแม่ไข่ โอ้ปลาเข็ง
เกี้ยว
ปลาเข็งอิ่มขี้ตะโลยมั่งนี่เอ้าลงไป
ไปยัง มุนมุนมุน
บ่ค่อยมักเปียกมักอันนี้ปานใดเลยยายหมุน
มันยังยากเลย
อืม ตัดขนแล้วบ่ปรุงจักเทื่อเลย ไปไปลูกไป ไปลุ่นไปเบิ่งว่าสิพาไปเฮ็ดหยัง ฝนตกแห้งเติมเนาะ น้ำมันย่างหลายๆเลย
ๆมวนยางได้บ่ล่ะมันมีน้ำนี่
ไป ฮือ ใหญ่หมุนฮือ โอ้ <laughs>
ระวังร่องน้ำเด้อเด้อหม้องนี้
คงได้ล่ะ โอ้ย
นี่มึงนี่ลอง
น้ำแห้งเติบ โทรมาซ้ำอีกเทื่อนึง
ไปแล้วไปแล้ว
มาเบิดเฮือนเลย นี่หอดแล้วเขตแดนนายายบวย จะเบิ่งว่ายายบวยปลูกหยังแหน่โอ้เราว่าเราปลูกใหม่เราลือเบิดล่ะ โอ้พุ่นเด้ ต้นเขาเขียวๆเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องแดนใกล้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เสียงสาวเจย สิหลายกลัว เสียงบ่มวนคือไอ้ขี้โพนสวดดอกพูดยายบวยปลูกข้าวโพด เออปลูกหน่อไม้น้ำบัดนี้ ดอกกระเจียวขาวแล้วก็เพียบเลย นี่ ต้นกระเจียวขาว นี่แล้วก็อีกทางหนึ่งทางไกลๆเถียง ยายบวยนี่ข้าวโพดหยัง
ข้าวโพดข้าวเหนียวจ้า
ข้าวโพดข้าวเหนียว ดอกกระเจียว กระเจียวแดง แก่แล้ว พามพามพามหูเถียงยายบวย เห็ดใหม่บักย่างกวางขวงตัวนี้ยาวยาวเลยหายยายบวยว่ามีของดีให้ไปย่ามมาแล้วนะ
ย่างมาแล้ว
ให้ เปิดเบิ่งเนี่ยอันนี้นะน้ำคูนะ
จ้านี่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 ก็แม่น
ให้ โอ้ ป้าตกตรงพี่น้อง
ต้นนั้นปลาตกตรงอันนี้ปลาซิว
นะ
ได้มื้อเช้านี่คั่นไว้แล้ว
ให้เบิ่ง
คั่นคั่นไว้แล้วคั่น แล้วก็ใส่
อุปา ดพี่น้อง
ต้นนั้นเอา
เป็นตะหมูกบ่
ต้นนี้สิเฮ็ดปลาจอมต้นนั้นบีบขี้ออกแล้ว
ปาด นี่นะ
จ้าบีบ
ยายบวยเฮ็ดปลาหน่อยสุดยอดเลยปลาหน่อยปลาจอม
จ้า
กินกับบักสมหม้อเนาะเออ
ต้นนั้นเดี๋ยวสิบีบขี้จักหน่อย
อืม เดี๋ยวสาวเจยสิพาไปลุ่นเบิงอีกอยู่น้ำตรง
อืม
ว่าเหลือหลายปานใดหมานบ่ได้หลายบ่ยายบวยว่ามาเบิงเบิงพาพี่พาน้องมาเบิงมาชมธรรมชาติมาเบิงไอ้ ก็หายคือฮอดบ้านไปเดี๋ยวสิพาไปเบิงเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้สิหลายกว่าน้ำน้ำอันนี้น้ำอีหยังอ่ะน้ำคูยายบวยน้ำกะละมังยายบวยบ่เดี๋ยวสิไปลุ่นน้ำตรงเด้อบัดนี้โอ้เราเก็บข้าวโพดไว้เอาเหนียวตัวนี้มีหอดหัวหอม
แตงโมน้ำ
แดงไว้เอาเหนียว ปาดนี่ เบี้ยบักพริกบักพริกหยังนี่ หลายแท้
อีกสามเดือน
นะ โอ้ยเจ้าสิปลูกเบิดบนเอาเบี้ยอีหยังนอนเรื่องคงเรื่องเคอืมอันนี้เบี้ยผักคะน้าแล้วก็ผักซี่ โอ้ย หลายเลย โอ้สิได้ขอยายบวยไปปลูกอยู่สามสี่ต้นนี่ บักพริกเดี๋ยวจังคอย ทาเนี่ย ต้นบักกรูด เดี๋ยวก่อนสิไปหอดตรงเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนี่บักแข้งมะเขือพวง โอ้นี่ก็ข้านานะนี่
แม่น
วานฮืบวานฮือแปะแล้ว
วานเอา
โอ้วานเอาแล้วก็อันนี้หยัง
อันนั้นกับผักกวางตุ้ง
โอ้ผักกวางตุ้ง ไป ชมไปเรื่อยๆโอ้ย บ่แม่นหยังดอกพี่น้องซะเจยเหลือใจอันน้ำในงานหน้าแม่ไปตาใส่เบ็ดป้าเบ็ดกบสั่งคันมีป้าคอใหญ่นี่เอ้ยใส่เบ็ดมวน ทาแน่ทาแน่ โอ้ยบักแข้งกำลังออกดอกไปแซวๆเลย หน่วยก็หลาย เหยียบของเพิ่นบ่ล่ะ พี่ ชอบดอกมะเขือพวง มะเขือพวง มะแข้ง ใส่อยู่บังใดเอ้าคู่
มามามาพี่น้องสวัสดีครับ
ไปเอาหนึ่งสองสามคู่ฮับ อึบไป
มามอนเขาในกระคุ
บ่แมนให้ย่ามตรง ไหน เราว่าไปเบิ่งไปหลุนนะเฮ้ยโอกโอกโอกหุ้ยตีด่ากัน เบิ่งเบิ่งก่อน อุ้ยพี่น้องอุ้ยอุ้ยเบิ่ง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 น้ำตรงปาด อุ้ยหลายคักหลายเน่หลายคักหลายเน่หลายคักหลายเน่อุ้ย
แล้วบักดุกดิกไปเด้อ
ขัดเช้าเจยต้นที่เช้าเจยเฮ็ดคือบ่ถือจังสี่หือ ผู้ใดได้เบิ่งเช้าเจยต้นฮะอิหยังอ่ะ
เฮ้ย
ที่ที่เคาะไปแต่
มีอันนั้นบ่
ว่าขามันขึ้นอยู่แต่
โอ้ ยายบวย
หายายบวย
นี่บัญญัติตื่นงู
นี่เคาะไปมีกะ
มีบ่
อืม
นี่เคาะไปแต่พี่บ่มีดอกงูน่ะ
นี่ บัดข่อยใส่สมัยข่อยใส่คือบ่ถือจังสี่ยายบวย
นั่นเห็นบ่นั่นนี่นี่เห็นบ่นี่
โอ้ยพี่พี่เฮ้ยมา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 
หาย หาย
พูดเห็นบ่พูดพูดพูด
โอ้ยอันนี้มันขาดตัวนี้ยายบวย
อืมแล้วสิมาหยิบอยู่
พี่มัน มันเข้ามาอยู่ในพี่ตัวนี้
ไหน
เออน่ะเคาะลงเคาะลงยายว่าสิมาหยิบใหม่อยู่
อืม
ลาวเฮ็ดจังได ไปเรื่อยๆเอามือ
อืม
สวนไปเรื่อยๆเอออืม
โอ้ตอนไปเรื่อยๆเออ ข่อยใส่ข่อยก็ใส่พี่บาบาภาษาข่อยเนาะ
เออเออ เออน่ะเฮ็ดไปจังซั่นอืม
อืม
หลายบ่
หลาย
นะ
อืมหลายแห้ง
มื้อเช้าตีหลายแฮง
นะ
ขนาดต้มกินไปแล้วได้น่ะเหลือส่ำนั้นเด้
นะหีต้มใส่ใบกะเพราใส่หอมเปรี้เนาะพี่แซ่บสดฮ้อนๆบ่บ่ก็ต้องสดฮ้อนๆใส่ของ
โอ้ยใส่ผักกระแยงกับบักขาม
อย่าลงนะลูกดิก
ฮ้อนๆแหม ใส่ใบกะเพราจังซี่แหม เอาไล่มาเรื่อยๆ
อืม อุ้ยถือกหลายเนาะเฉพาะแล้วว่ามันสิเน่ามันสิเน่าแล้วว่าเฝ้าเขามาแล้ว
อืม อืม
เน่าอีหลีตอนมันตายตอน
ว่า
อืม
มันทับกันหลายเป็นหนึ่งปลาได้บ่นี่
หนึ่งได้ปลาคอ ปลาคอหน่อยหนึ่งกินเทิงอันนี้ว่าเขาว่ากินปลาเทิงกระดูก มีอีหยัง โปรตีนบ่
เขียวเสียม
แคลเซียมบ่
โอ้ย
พี่เอามาเอามาทางพี่ว่า
บักหลายเลยพี่น้อง
เอี่ยวมาพี่
มันสิโตลงน้ำไป
มาสิโตลง
ปลาคอน่ะนะเพีย
กันยังมาอีกอะไร
นะ
มาทางอีมนนี่
ออกมน
เออ
ออกลบมนลบย่ายลบก่อน เอา
เออนั่นแล้วก็เทแล้วก็เทอ้วลง
อืม
แก่ที่เราเฮ้ย
เลย
มือบ่ว่าง
แก่ที่ละ
มือบ่ว่างจับอยู่อ่าลุ้นกันยาวๆเบิ่งกันยาวๆ พอดีมือบ่ว่าง เบิ่งเด้อพี่น้องสิอ้วลงเลยบัดนี้ เอาจับดีๆเด้อมาจับเบิ่งใกล้มาจับเบิ่งลูก จับเร็วๆผ่ามันยาวโพด จับเอาหนึ่งสองสาม เฮ้หนึ่งสองสามอ้ว
โอ้ยเนาะ
อืมอู้ อู้
เก็บใหม่หมดเลย
อู้พี่น้องอู้พี่น้อง โอ๊ด
ไหลรัวไหลลวง
ปอด
ไหลรัวไหลลวง
อืมอืมอืม
ไหลรัวไหลลวง
หมาน อุ้ยระวังปลาคอมันปลาคอตัวใหญ่กว่าหมูน่ะระวังมันเต้นออกเด้อ
ไหใหญ่
ฮาดนั่นเด้มันมันทับกันแล้วดิโอ้
ปาดพี่น้อง
เทิงถอดเทิง
ยี่สิบบาทบ่ขายดินี่
ยี่สิบบาทพอขายให้ซื้อๆ
แม่น
<laughs> เป็นบาทตีเขาจะขายยี่สิบบาท
เรียบร้อยครับ
อืมอืมหมานหมานหมาน โอ้หมาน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 อยู่เนาะอู้ย ไป
ปิดเนี่ย
ตีล่ะพี่น้องปาด นี่ ย่ามบาทที่สองบาทบาท
ลูกดิก
บาทที่หนึ่ง <laughs> ทั้งเสาแล้วย่ามเธอแหลกนั่นแล้วเอาไปเทิงเห็ดกินเทิงต้มกินแล้วก็เทิงแบงเห็ดปลาหน่อยเทิง เอาไว้ทาหมกทาอู้หลายอย่าง เป็นตะหมกบอกพี่น้องอ่านกินเลยได้นี่เออ ไปพ่อ
มามาเร็วเร็วมอนเด็กมาเร็ว
มาทีละกายมาได้อลูกข้าแต่เล่นน้ำอยู่นั่นแหละ
ไกลไกล ไกลเร็วเร็ว เด็กมอนมาเร็วเร็ว
<laughs>
หลังกล่องก็ครบแขวอยู่เด้นี่
นะ <laughs> หยอกกันดีดีแกล้งกันดีดี ทำนี่แหละค่ะพี่น้องเก็บตกบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาให้เบิ่งเนาะหลังฝนตกฝนมาแห้งน้ำหวดก็ได้ใส่ตรง ได้กินปูกินปลากินปูปลาหน้าน้ำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งสรุปอีก เทื่อนึง ปลาคอเต้นเขาตรงสินใจบวย <laughs> อืมนี่สรุปแล้ว
นี่ยายขันยายขันเรียบร้อยแล้วนี่
นี่ ได้หลายปลาคอกับมาแบงไว้
โอ้นี่อันนี้อันนี้ปลาจอม
เออนี่ประจอม
ไว้ถ้าทอดถ้าต้มปนก็ได้ได้นี่
ลูกดิ อืมนี่
โอ้ปลาจอมบ่ทันแปลง
หมื่นเนาะ โอ้ย มืดมืดมืด นี่แจง โอ้ยได้หลายอยู่ ขนาดฝนตกมือเดียวโอ้ได้แล้ว ได้ละหลายอยู่ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง เก็บตกให้เบิ่ง ได้เฮือนแล้วค่ะ เดี๋ยวก็สิเอาน้ำใจบวยไปหมก ไปเอ้อ โอ้ย ต้องหมกเนาะ ต้องหมกจังไม่สิแสบ
บกไปอุไปอุหมอกะแซ่บ
อู้หมออืมแม่นอยู่ อู้ยายบวยอยากขิวซื่อๆบ่ว่าเออจ้า
เออจ้า
<laughs> กล่องบ่เห็นเด้ มาไปมาไปนี่เด้อค่ะพี่น้องมาไปหมกเด้อยายบวยว่า มาท่านกับท่านบ่มาท่านกลายเป็นปลาแดกปลาหน่อยเบิดเลยนี่
อืมมา
ปลาจอมปลาจอม
อืม
กลายเป็นปลากลายเป็นปลาจอมทรง ระยองฮี
นะ
จ้า
ปลาจอมปลาจอม
อืม นี่ยายบวยแล้วว่าเลือกเอาตามอำเภอใจเลยสิเอาหลายเอาหน่อยแล้วว่ะ คือเห็นตอนสมัยเฮากินน้ำกันแน่แล้วว่ะนั่งไอ้นี่สด ตาเหลือกตาลาดนั่นนี่ แสบคือหยังโอ้เอาเทใส่นี้
อืมมันจับง่าย
นะเอากะสนะ อุ้ยอัวรั่วอยู่น้อยยายบวยเออบ่เอาหลายดอกกะสนะ
จับเอาจับเอา
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืม อือ ต้นใหญ่ๆมันสิดินใส่น้ำหมอบ่ล่ะ นี่เมีย นี่
เวลาเฮาเทอ้วลงเลยมันก็สิดินคือหมู่เฮาเคยเฮ็ดซุเทื่อนตัว
เออแมน
อืม
อุ๊ยเวลาอันนี้ก็คนบักพีโคเล่โคเล่เบิ่งเต้นตามตามตามที่เนาะอยู่น้ำหมอ
อืม
จังซี่เลยเฮ็ดกินแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง อู้
อืมบ่ค่อย
อู้ก็แบบว่ามันก็
อุ้ยบ่ค่อยได้ปลาซิวเนาะ
ก็มันก็ใจบ่ทันขาดดอกแต่เฮาก็ปรุงรสมันก็สิคลุกคลิก เข้ากันเองโดยอัตโนมัติไป
อืม
เอาเอาทำพ่อกินกับพ่อได้ยายบัวอย่าเอาให้หลายได
อืมเอา
มันอันนี้แม่สิเป็นขี้กระตึก <laughs> ปกติเขากินแต่เห็ด
อืม
ยายบัวแล้ววะไปเฮ็ดเพื่อตะโดยน้ำเออ
ฮะ อืม
เพราะไงนั่นแล้วบุงเฮ็ดได้แค่นี้แต่เราถือกระซ้อน
นะ
ไปไปขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะ มายามตรงหน้ายายบวยแล้วก็ชมบรรยากาศเก่าๆสามสี่ปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะยายบวยนี่เฮ็ดเขียวขจีแต่เช้าเจยเฮ็ดเหลืองอลามเหลืองอลามก็คือตอนสุกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพอกันมื้ออื่นหาเพชรเด้อค่ะเด้อ น้ำเต็มโอ่งปลอเขียนอีหน้ากะห้อง เอส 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 ผักชีลาว นี่ น้ำไก่ๆเทียงก็เต็มปลอแล้วก็ผูกอูนอน เย็นสบาย
หอมมาปั่นโคตร
มาที่ไหนเร็วๆ มนมนมน ตายตายตายน้ำลึกน้ำลึก น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา ไปเฮา
โอ้ยสงสารยายกูดิ ไป อีหยังอีก อีหยัง อืม อีหยัง โอ้ย นี่แม่นผักชีน้ำบ่นี่ อีหยังนี่ผักอีหยังนี่ ผักอีหยัง ดมมันก่อน ก็หอมหอมคือผักกูด กินคือผักกูดเลย